พี่กบครับแนะนำหน่อยลูกสาว
ได้ค่ะ นี่ค่ะน้องเหนือค่ะ
สวัสดีจ้า
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเหนือสวัสดีจ้
พา
สวัสดี
า
มาเยี่ยมร้านเขามาเชิญเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
คำว่าร้านเขาคืออะไรน้องเหนือแนะนำหน่อยตรงนี้
ค่ะ
ร้านหนูนะคะ ชื่อแฟชั่นบายกบเหนือ ซึ่งเป็นร้านที่เอาผ้าปาเต๊ะมาตัดเป็นชุดนะคะ ก็คือตอนแรกอะเป็นคุณแม่ทำคุณแม่ขายคนเดียว
ครับ
แล้วด้วยความที่น้องเหนือก็อ่ะอยากได้ตังค์บ้าง
ใช่
ก็เลยลองมาช่วย
เพราะเหมือนคุณแม่ชอบทำมาหากิน
ใช่
ตั้งแต่
เห็นไหม
เราก็อยากแบบเฮ้ยอยากมีตังค์บ้างอยากมีรายได้สักนิดสักหน่อย
เด็กๆเหมือนแม่
เริ่มจากการที่เข้ามาเป็นแอดมินก่อนแบบไปช่วยแม่ตอบแชทอะไรแบบนี้
ครับ อืม
เพราะว่าแม่เขาจะไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยี
อืม
คือเมื่อก่อนอะคือละแม่เวลาส่งอะนั่งเขียนชื่อทุกคนในถุงนั่งเขียนชื่อ อย่างเดียวจนหนูมาถึงแบบแม่เดี๋ยวนี้มันมีสติกเกอร์ที่มันปริ้นชื่อออกมาได้แล้วนะแล้วหนูก็แบบมาช่วยแม่นู่นนี่นั่นเข้ามา
มันจะช้า
ใช่
ช่วยทำให้ร้านค้ามันสามารถขายได้ง่ายขึ้นแบบ process มันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำเรื่องแบบเพจต่างๆ
อืม ครับ
อะไรอย่างนี้ก็ทำให้มีลูกค้ามากขึ้นด้วยนะ
อืม ครับ
ใช่
คะ
อันนี้เริ่มขายมานานยังครับพี่กบจริงๆแล้วอันนี้
2 ปี 3 ปีแรก
ครับ
จากไม่ได้คิดว่าจะขายเป็นคนชอบผ้าปาเต๊ะ
อืม ครับ
แล้วก็เอามาตัดเอามาทดลองตัดแล้วก็ใส่แล้วก็มีคนชอบแบบเขาบอกเอ้ยแปลกดีเนอะผ้าปาเต๊ะนำมาตัดแบบนี้เพื่อนเริ่มชอบก็อ่ะเพื่อนบอกเอ้ยตัดให้ด้วยก็ตัดให้เพื่อนแล้วก็ใส่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็เอาไปลงแล้วทุกคนก็เลยบอกว่าสวยดีซื้อที่ไหนสั่งที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ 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 อ่า อืม ก็เลยขายซะเลย
ก็เลยขายก็เริ่มขายเล็กๆน้อยๆทำของตัวเองเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่น้องเหนือบอกก็คือพี่ไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีไง
อ่า ครับ อ่า
พี่ก็จะจดทุกอย่างใส่สมุดหมดเลยชื่อลูกค้าที่ส่งมาพี่จดทุกอย่างจดไซส์จดอะไรเขียนนั่งเขียนทุกวันข้างถุงอยู่อย่างเงี้ยจนเขา
อืม อ่า ครับ อืม
แล้วสมุดปึกเท่าเนี้ยคือแบบเขียนเต็มหน้า
ก็มาบอก
ครับ
ทุกอย่างเลย
อืม
จนหนูแบบแม่ไม่จะนั่งเขียนอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ
แม่เขายุคอันนี้ยุคอนาล็อก
เขาโบราณเขาแก่แล้วเขาแก่แล้ว
<laughs> ยุคอนาล็อกพี่แต่พี่ตกใจแม่นะเพิ่งรู้แม่เลข5แล้วยังสวยอยู่เลย
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอยู่เป็นเขาอยู่เป็น
แม่เลข5เลข5ยังสวยอยู่เลยแล้วเมื่อกี้จะคุยกับทีมงานเลยว่าแบบพี่กบเนี่ยคือเขาเรียกว่าสวยธรรมชาติของจริงสมัยก่อนเพราะสมัยพี่กบยังไม่
ดูดิ ใช่ใช่ ไม่ทำไม่ได้ทำครับ
มีฟิลเลอร์ไม่มีโบท็อกซ์สมัย
ไม่มี นี่พี่ก็ไม่ได้ทำพี่
มี เหรอ
แม่กลัวเข็มมาก
ไม่เคย
ไม่ฉีดอะไรเลย
คือไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ไม่ค่ะ
เหรอ
อันนี้คือของแท้
พี่กบกับลูกเลยเหมือนเพื่อนกันนะเหมือนเพื่อนกันนะ
ใช่
ใช่ใช่
เราคุยกันสนุกแบบเหมือนเพื่อนสไตล์อย่างเงี้ย
ครับ แต่พอพี่กบอยู่กับลูกเหมือนเรียบร้อยขึ้นนะผมว่า เมื่อกี้นะหนูไม่อยู่แล้วเปิดขาเปิดแข้งโชว์รอยแผลพออยู่กับลูกแล้ว
อะไร
พี่กบก็เลี้ยงลูกแบบวัยรุ่นนะมีห้ามอะไรลูกสาวไหมพี่มีห้ามไหมอะไรห้ามทำอะไรเงี้ยมีไหมน้อง
เมื่อก่อนมีตอนเด็กๆเดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยว
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้ฟรี
นี้ก็แค่ ฟรีแล้วก็แต่แค่จะบอกว่าถูกผิดหรืออะไรยังไงประมาณไหนการจะลงรูปในโซเชียลทั้งหมดอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะบอกเขาว่ามันมีผลอะไร
นะ
อืม
บ้างมันมีทั้งบวกและลบอยู่เข้มแข็งไหมอยู่โอเคไหม
ครับ
คือเพราะว่ามันมาปุ๊บนะคือลงไปแล้วเราไม่เข้มแข็งเราต้องยอมรับกับคอมเมนต์
กับคอมเมนต์
ที่มันมาก็จะบอกเขาเสมอ
อืม
ครับ
ถ้าเข้มแข็งก็จบ แต่ถ้าไม่เข้มแข็งก็อย่าลงนะเราก็จะบอกเราจะสอนเขาอย่างนี้นะ
เพราะว่าสมัยก่อนแม่กลัวชุดว่ายน้ำมาก
ใช่พอมาถึงเขาเนี่ยเราก็รู้
เพิ่งมาอยากเซ็กซี่ตอนแก่
ยุคใหม่ จริงเหรอ
ใช่เอ้ยอยากแบบใส่บิกินี่บ้าง
เหรอเหรอเหรอพี่กบใช่เหรอ
ให้น้องเหนือถ่ายให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากใส่ชุดแบบนี้บ้าง
เหรอเหรอ เหรอเหรอ เหรอ อ่าอ่าอ่า
มีถ้าเกิดว่าช่วงไหนจะไปทะเลอย่างเงี้ยบอกว่าเราก็จะรีบปั้นหุ่นเพื่อจะไปถ่ายกับเขา
ปั้นหุ่นด้วยปั้นหุ่นด้วยอ่า
ปั้นหุ่น
ปั้นหุ่นเราก็ไม่ยอมแพ้ทำไมเราต้องยอมแพ้ลูกอ่ะ
อ่า อืม
เราสวยกว่าเรามีมง
อ่ะ นี่
เอ๊ะ
นี่นี่นี่
ขิง
อ่า
เดี๋ยวนี้เขาขิงแล้ว
อ่า
นี่คือว่าเราจะเป็นกันอย่างนี้